วัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ทักทายยามเย็นนะคะ แม่ๆจ๋ายามเย็น คุณยายเพียววันนี้ได้ทานอะไรคะคุณยายเพียว ได้ทานต้นสับปะรดนะคะ แม่ๆจ๋ายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ช่วงเย็นค่ะ ประมาณ5 โมงเดี๋ยวพาคุณยายไปอาบน้ำนะคะ แม่ๆจ๋าวันนี้ตัวก็มอมแมมอยู่นะคะ แม่ๆจ๋าคุณยายเพียวทานอะไรคะอร่อยไหมคะดูบรรยากาศรอบบ้านคุณยายเพียวนะคะ แม่ๆจ๋าต้นสับปะรดจะเป็นแม่น้ำแล้วก็ทุ่งนานะคะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะร่มรื่น ช่วงเย็นก็จะมีร่มต้นไผ่กอไผ่นะคะ ส่วนช่วงเช้าก็จะมีร่มต้นยูคาลิปตัสนะคะแม่ๆจ๋าอันนี้วันนี้ช่างได้มาทำให้นิดเดียวนะคะแม่ๆจ๋าเพราะว่าได้มาคนเดียวก็เลยยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยังไม่เก็บรายละเอียดเลยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ บ้านคุณยายเพียว เพราะว่าช่างไม่ว่างนะคะ ไปทำที่อื่นอยู่นะคะแม่ๆจ๋าคุณยายเพียวอร่อยไหมคะมัมๆเลยนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ ทักทายกับแม่ๆช่วงเย็นหน่อยเร็วค่ะ เร็วคุณยายเพียว กินอย่างเดียวเลยนะคะ ฝากแม่ๆทุกๆท่านเมตตาคุณยายด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ